ในเขตเยาวราชสัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครดุสิตบางรักปทุมวันเขตนี้ตอนนี้ประชากรเริ่มมีผู้สูงอายุเยอะขึ้นหกสิบกว่าขึ้นไปแล้วพวกเราก็รู้นะครับว่าคนอายุเยอะเวลาเขาเดินจะลำบากกว่าคนที่ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยกทมกับทีมสกทีมผู้ว่ารวมถึงผู้สมัครสสเนี่ยโดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยนะครับอยากจะผลักดันเพื่อปรับปรุงฟุตบาทใหม่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในพระนครที่ปรับมันดีแล้วนะคะใช้ได้แล้วแต่ทางเชื่อมทางลาดต่างๆเนี่ยยังไม่ดีพอมันยังมีการที่ชำรุดแตกหักบ้างผมก็ใช้แอป Traffy Fondue เนี่ยไปช่วยกันเช็คแล้วก็ถ่ายรูปแล้วส่งให้กทมไปปรับปรุงอยู่หลายจุดแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมเพราะว่าผมได้รับเสียงบ่นจากอาม่าอาอีหลายคนนะครับว่าฟุตบาทมันสูงต่ำเยอะแล้วเดินไม่สบายเวลาเดินเนี่ยจะสะดุดล้มเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุปรับปรุงบาทวิถีถนนคนเดินให้กลับมาเดินได้ง่ายขึ้นคนที่เดินไม่ไหวใช้รถเข็นใช้ไม้เท้าก็จะต้องเดินได้ง่ายขึ้นงานเล็กๆน้อยๆแต่มีคุณค่าทางจิตใจครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเขตหนึ่งสัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครดุสิตมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ